การบาดเจ็บบริเวณมือเนี่ยพบได้หลายรูปแบบนะครับ การบาดเจ็บที่มีการฉีกขาดหรือว่าขาดหายของเนื้อเยื่อเป็นหนึ่งในรูปแบบที่พบได้ ซึ่งตำแหน่งที่เจอการบาดเจ็บในรูปแบบนี้ได้มากที่สุดก็คือตรงบริเวณปลายนิ้ว ปลายนิ้วในที่นี้เนี่ยหมายถึงส่วนที่อยู่ปลายต่อข้อสุดท้ายของข้อนิ้วมือ การแบ่งกลุ่มของผู้ป่วยเพื่อทำการรักษาเนี่ยสามารถแบ่งได้เป็น 2 กลุ่ม กลุ่มแรกก็คือมีการขาดหายของเนื้อเยื่อเพียงอย่างเดียว กลุ่มที่ 2 ก็คือมีการขาดหายของเนื้อเยื่อ ร่วมกับมีการหักของกระดูก หรือว่ามีการโผล่ของกระดูกออกมานอกปากแผลนะครับ ในกลุ่มแรกเนี่ยการรักษาผู้ป่วยในกรณีที่มีการขาดหายของเนื้อเยื่อเพียงอย่างเดียว ยกตัวอย่างเช่นการทำแผลจนรอแผลหายเอง หลักการของวิธีนี้ก็คือเรามองแผลเนี่ยเสมือนว่ามันเป็นแผลถลอก แผลถลอกลึกนะครับ แต่ว่ามาเกิดขึ้นที่ส่วนของปลายนิ้ว ข้อดีของวิธีนี้ก็คือไม่ยุ่งยาก แต่ข้อเสียก็คือถ้าเกิดแผลมีขนาดใหญ่ก็จะใช้ระยะเวลานานในการรักษานะครับ หรือว่าอีกวิธีหนึ่งก็คือการย้ายผิวหนังจากส่วนอื่นเข้ามาคลุมตรงบริเวณปลายนิ้ว ผิวหนังที่ย้ายเข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นส่วนของผิวหนังบริเวณอื่น หรือว่าผิวหนังจากส่วนที่มีการขาด ถ้าเราสามารถเก็บส่วนที่ขาดมาได้ แล้วก็ไม่ได้ปนเปื้อนมากนักนะครับ หรือว่าอีกวิธีหนึ่งก็อย่างเช่น การเย็บปิดแผลโดยตรง อันนี้สามารถทำได้ในกรณีที่แผลไม่ได้ใหญ่มาก ตัวปริมาณเนื้อเยื่อที่หายไม่ได้เยอะมากนะครับ ก็คือถ้าเกิดเนื้อเยื่อขาดหายไปเยอะ การเย็บแผลเข้ามาคลุมเนี่ยมันจะทำให้มีการตึงของแผลค่อนข้างมาก แล้วก็จะมีอาการปวดเรื้อรังได้นะครับ อย่างเช่นในกรณีผู้ป่วยรายแรกนะครับ ก็คือกลุ่มที่มีการขาดหายของเนื้อเยื่อร่วมกับมีการโผล่ของกระดูกออกมานอกส่วนของแผลนะครับนั้นจะเห็นว่าส่วนของปริมาณเนื้อเยื่อที่ขาดหายเนี่ยเป็นพื้นที่บริเวณกว้าง คือถ้าเย็บปิดแผลเข้าไปโดยตรงเนี่ยนิ้วจะมีการเสียรูป ในกรณีนี้ผมทำการผ่าตัดโดยการโยกเนื้อเยื่อจากด้านหลังของนิ้วกลาง มาคลุมส่วนของปลายนิ้วชี้ อันนี้คือหลังจากแผลหายแล้วเนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่ตัวปลายนิ้วกลับคืนมารูปทรงเป็นลักษณะเดิม แต่ว่าส่วนของสีเนี่ยก็จะเป็นสีของด้านหลังมือของทางนิ้วกลางนะครับ อันนี้เป็นคนไข้อีกคนหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นคนไข้ที่มีแผลตรงบริเวณปลายนิ้วที่มีเนื้อเยื่อขาดหายเป็นบริเวณกว้าง กระดูกตรงบริเวณปลายนิ้วโผล่พ้นปากแผลออกมา ก็ได้ทำการผ่าตัดโดยการโยกเนื้อเยื่อส่วนของโคนนิ้วขึ้นมาคลุมตรงส่วนปลาย เปลี่ยนแผลที่เนื้อเยื่อขาดหายเนี่ยเปลี่ยนให้กลายเป็นเหมือนแผลถลอกแล้วก็ทำแผลรอแผลหายเอง ส่วนคนไข้คนต่อไปเนี่ยก็คือเป็นคนไข้ที่โดนสุนัขกัดปลายนิ้วขาด ก็คือส่วนของปลายนิ้วเนี่ยมีการปนเปื้อนค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีการบาดเจ็บของเนื้อเยื่อเยอะ อันนี้ผมทำการผ่าตัดโดยการย้ายเนื้อเยื่อจากโคนนิ้วขึ้นมา แล้วก็เลาะส่วนของฐานเล็บเย็บติดกลับเข้าไปตรงส่วนที่เนื้อเยื่อที่โยกขึ้นมา ก็จะได้เป็นรูปร่างนิ้วใกล้เคียงกับของเดิม ซึ่งการย้ายเนื้อเยื่อจากบริเวณอื่นเข้ามาคลุมเนี่ยยังสามารถทำได้กับการบาดเจ็บในตำแหน่งอื่นๆของมือร่วมด้วย อย่างเช่นในกรณีคนไข้คนต่อไปเนี่ยเป็นคนไข้ที่มีแผลทางด้านฝ่ามือนะครับ แล้วก็มีส่วนของเส้นเอ็นที่โผล่ออกมานอกแผล อันนี้ก็ทำการย้ายเนื้อเยื่อจากด้านหลังของนิ้วกลาง โยกมาพร้อมกับตัวเส้นเลือดเข้ามาคลุมทางด้านฝ่ามือของนิ้วนางอันนี้ก็เป็นรูปหลังจากแผลหายนะครับ การบาดเจ็บของบริเวณมือเนี่ยสามารถมีการบาดเจ็บได้หลายรูปแบบนะครับ การฉีกขาดของตัวเนื้อเยื่อ การขาดหายของเนื้อเยื่อก็เป็นหนึ่งในรูปแบบนั้นๆ ซึ่งการรักษาเนี่ยมีหลากหลายวิธีก็คือถ้าเกิดมีการบาดเจ็บเกิดขึ้นเนี่ยไม่ต้องวิตกกังวลนะครับ อยากจะให้เข้ามาปรึกษาทางผู้เชี่ยวชาญก่อน แล้วก็พิจารณาเรื่องการบาดเจ็บ ซึ่งอันนี้ต้องมีการ พูดคุยร่วมกันระหว่างแพทย์กับตัวคนไข้หรือว่าญาติ เพื่อให้ผลการรักษาเนี่ยออกมาไปในทางที่ตรงกับความต้องการของผู้ป่วยและญาตินะครับ